สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์อีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่แล้วนะคะ เป็นรถตู้นะคะ เป็นรถครอบครัว เป็นรถตู้พรีเมียมนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่ง เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ ออปชันนะคะที่มาได้จากโรงงานนะคะ บอกเลยว่าครบจบมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะกล้องรอบคันนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าแล้วสองข้างนะคะ หรือจะเป็นระบบช่วยการขับขี่ Cruise Control นะคะ คันนี้ได้มาแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ที่จูนจะพาไปชมนะคะ ภายนอกภายในนะคะ ไปชมพรีวิวกันก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถตู้นะคะ Hyundai นะคะ H-1 นะคะ สองจุดห้า Deluxe นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ มาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ และวันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษนะคะ เราเอามาขายเพียง หนึ่งล้านนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันมาแบบจัดเต็มแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ และมีประวัติดูแลรักษานะคะ เลขไมล์น้อยมากใช้ไปเพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และวันนี้นะคะจูนจะพามาชมนะคะ รีวิวภายนอกภายในกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะจะเป็นรถที่สวยนะคะ คุณภาพดีขนาดไหนมาชมกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นตัว Minor Change นะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้นะคะยังมีนี่เลยค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ หรือกล้องรอบคันนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะมีประวัติการดูแลรักษาดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของนะคะไฟหน้านะคะโคมนะคะใสๆนะคะดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของสีรถนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสี black brown นะคะ คันนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลอมดำนะคะ บอกเลยนะคะว่านะคะสีนี้นะคะขายดีนะคะ และนะคะเป็นสีที่สวยมากๆนะคะ อีกหนึ่งสีเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมจากศูนย์เลยนะคะมานะคะ ขอบ สิบหก นะคะ แม็กนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ให้ดูเลยนะคะว่าไม่มีคราบสนิมนะคะ ไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ประวัติดีแน่นอนค่ะ เพราะเรานะคะได้รับการตรวจเช็คคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก เอ่อ One Two Car นะคะ Inspection นะคะว่าได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนเลยนะคะสำหรับคันนี้กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างนะคะ และนะคะออปชันนะคะนี่เลยนะคะ ยังได้นะคะกล้องรอบคันนะคะ ติดตั้งจากศูนย์จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ด้านข้างตัวรถนะคะคันนี้สวยมากค่ะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ และรุ่นท็อปสุดที่พลาดไม่ได้นี่เลยค่ะ ประตูนะคะไฟฟ้านะคะซ้ายขวานะคะ ติดตั้งจากโรงงานนะคะ อันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่านะคะเป็นออปชันที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมทั่วห้องผู้โดยสารเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าปีกเบาะยังแน่นยังตึงทุก เบาะเลยนะคะ และด้านท้ายคันนี้นะคะ ให้ดูเลยนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ มีกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์มาให้นะคะ เป็นตัวนะคะ รุ่นท็อปสุด Deluxe นั่นเองค่ะ เวลาเปิดเปิดง่ายค่ะ เป็น manual นะคะ นี่ค่ะ ฝาประตูค่อนข้างเบาเลยนะคะ เริ่มมาจากคันด้านท้ายกันก่อนเลยค่ะ ให้ดูเลยนะคะร่องน้ำนะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ เป็นรถบ้านนะคะ สภาพนางฟ้านะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ และเบาะแถวสุดท้ายนะคะ เบาะแถวนี้นะคะ สามารถนะคะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะคะ นี่หากไม่ได้ใช้งานเลื่อนสุดเลยนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นที่วางของนะคะ หรือวางกระเป๋านะคะสำหรับการเดินทางคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ และภายในนะคะออปชันนะคะ ฟังก์ชันจะน่าใช้งานขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะฮุนไดคันนี้นะคะ ภายในนะคะ เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะคะ สวยเรียบหรูมากๆนะคะ ยังมาพร้อมกับกุญแจทั้งหมดด้วยกันสองชุดนะคะ เพียงแค่เสียบแล้วบิดสตาร์ทนะคะ นี่อันนี้จูนสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เสียงในห้องผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวนะคะ เก็บเสียงดีมากๆเลยนะคะ เริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งเลยค่ะ ปีกเบาะยังแน่นยังตึงเลยนะคะ สภาพใหม่มากเลยนะคะ และในส่วนของแผงประตูค่ะ เป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ มีโครเมียมนะคะ เล็กๆน้อยๆสวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ช่องแอร์นะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ เสมือนจริงนะคะ สวยเรียบหรูมากๆ คอนโซลด้านหน้านะคะ ใหม่มากค่ะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หน้าจอออปชันนะคะ จัดเต็มแน่นอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ หรือคันนี้นะคะสามารถนะคะเลือกนะคะ ฟังก์ชันที่ลูกค้านะคะต้องการได้จากตรงนี้เลย และอีกหนึ่งอย่างนะคะนี่เลยค่ะยังได้นี่เลยค่ะ ระบบนำทางนะคะ หรือ Navigator มาให้เรียบร้อยแล้ว บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ ออปชันฟังก์ชันจัดเต็มแน่นอนพร้อมใช้งานนั่นเองค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นแอร์หลังนะคะ หากนะคะมีผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เรานะคะหมุนมาที่ตัว อาร์ นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ด้านท้ายนะคะ เป็นคนนะคะเพิ่มลดอุณหภูมินะคะ จากตรงนี้ได้เลย ถ้าไม่มีใครใช้งานนะคะ หมุนมาที่เลขศูนย์นะคะ แถบสีแดงตรงนี้นะคะ และในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ คอนโซลตรงนี้ใหม่มากนะคะ มีสายเสียบ ยู เอส บี มาให้ตรงนี้นะคะ และในนี้นะคะมี power outlet ให้อีกหนึ่งจุดนะคะ เบาะตรงกลางตรงนี้นะคะ หากลูกค้าไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็สามารถพับลงนะคะ เป็นที่วางแก้วน้ำวางของได้ด้วยนะคะ เลขไมล์นะคะสำหรับคันนี้ใช้น้อยมากค่ะ ใช้ไปเพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ และมีประวัติดูแลรักษาทุกระยะเลยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้พวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนะคะ ด้านขวามือยังมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control แล้วนั่นเองค่ะ และห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่ให้ดูกันเลยนะคะ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งจากโรงงานนะคะ ภายในนะคะ ทั้งเบาะแถวที่สอง เบาะแถวที่สามนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะคะ และดีมากๆ ปีกเบาะทุกตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะยังแน่นยังตึงนะคะ สภาพบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ และนะคะที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ คันนี้นะคะ รุ่นท็อปสุดค่ะ ยังได้นี่เลยค่ะ ทีวีนะคะ หน้าจอเพดานนะคะ ติดตั้งนะคะ จากศูนย์จากโรงงานนะคะ หน้าจออันนี้นะคะ จะลิงก์กับหน้าจอหน้านะคะ หน้าจอหน้าดูอะไรนะคะ ก็จะลิงก์มานะคะ ที่หน้าจอกลางแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของแอร์ค่ะ มีแอร์ตอนหลังนะคะ สามารถนะคะเพิ่มนะคะ ความแรงลมนะคะ ได้เองนะคะ จากตรงนี้นะคะ ไม่ต้องรบกวนนะคะ คนด้านหน้าเลยค่ะ มีนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟส่องสว่างนะคะ ห้องผู้โดยสารมาให้นะคะ ให้ดูเลยค่ะ ฝ้าเพดานนะคะ ใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ แอร์เย็นแน่นอนนะคะ พอได้มาทั้งหมด หก ช่องกันทีเดียวเลยนะคะ และนะคะ ภายในห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ให้ดูเลยนะคะ ห้องเครื่องใหม่มากใสสะอาดนะคะ น็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับค่ะ แผ่นฝากระโปรง แผ่นกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่และดีมากๆนะคะ ตัวนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวเครื่องนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ อึดถึกทนนะคะ ประหยัดน้ำมันเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ เอ สอง แล้วนั่นเองค่ะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนค่ะ เวลาปิดปิดง่ายค่ะ เพียงเท่านี้เลย ฝากระโปรงค่อนข้างเบาเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะสุดพิเศษมากๆค่ะ เรามาขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับนะคะรุ่นท็อปตัว Deluxe นะคะ ฟังก์ชันออปชั่นมาแบบจัดเต็มนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แต่ราคานี้นะคะบอกเลยนะคะว่าพิเศษแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ทางร้านเรานะคะฟรี แวต ฟรีค่าโอนให้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี และดอกเบี้ยก็ถูกมากๆนะคะ ของแถมนะคะ ร้านเรานะคะ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมคันนี้นะคะ หรือคันอื่นๆที่หน้าร้านค่ะ เข้ามากันได้ทุกวันเลยนะคะเก้าโมงเช้านะคะถึงหกโมงเย็นนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ และนะคะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะวิดีโอคอลนะคะ ดูรถนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ ติดต่อนะคะกับทางร้านเรานะคะ ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ Facebook นะคะ หรือว่า TikTok นะคะ หรือว่าเว็บไซต์นะคะ เรามีนะคะบริการลูกค้าทุกช่องทางเลย หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ แต่ไม่สะดวกมานะคะ อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะทางร้านนะคะ มีส่งไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ และเราก็ยังมีนะคะ บริการจัดส่งรถฟรีนะคะ ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกนะคะ แต่ซื้อรถง่ายๆนะคะ กับทางร้านไลออนคาร์นั่นเองค่ะ และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ ทางร้านนะคะจะทำความสะอาดนะคะ ล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อให้ใหม่นะคะ ลูกค้ารับรถไปนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยคุณภาพดีนะคะ เป็นรถเกรด เอ แน่นอนนะคะ มีบัตรตรวจสอบได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะจูนพามาชมภายนอกภายในคันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคันอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ